สวัสดีจ้า คนวันพุธดวงรายสัปดาห์ หนึ่งถึงแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สนใจดูดวงส่วนตัวทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม บอกเลยว่าสัปดาห์นี้ โอ้ยคนวันพุธทำไมมันดีงามอย่างนี้ล่ะ ดาวเปลี่ยนดาวย้าย เดินทางไปสู่สิ่งใหม่ การเริ่มต้นใหม่ ไพ่มันดีมากเลยอะ หนึ่งไม้เท้าเนี่ยชัดเจนมาก การผลิดอกออกผล แสดงว่าไม่เหนื่อยเปล่าเหนื่อยฟรีสิ สิ่งที่ได้ลงทุน สิ่งที่ได้ลงแรง สิ่งที่ได้กระทำไปก่อนหน้านี้ มีโอกาสเติบโตเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้างอกงาม มีโอกาสได้รับความยุติธรรม มีโอกาสข่าวดีเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องผลประโยชน์ ชีวิตจะเป็นไปตามที่คิดที่ฝัน สมหวังดังปรารถนานะ ดังนั้นเนี่ย ใครที่วางแผนชีวิต อยากมีชีวิตแบบไหน กำหนดเส้นทางไว้แล้วสุดท้ายชีวิตจะเป็นไปตามเส้นทางที่กำหนด สำหรับการงานจริงๆเนี่ย มันอยู่ที่เก่าก็ได้ แต่เป็นหน้าที่ใหม่ มันเป็นสิ่งที่เราหวังอยากจะได้ ตำแหน่งที่เราต้องการจะได้จะสำเร็จ แต่สำหรับใครที่อยากเปลี่ยนงานใหม่ก็ได้รับโอกาสนะ แล้วก็มีเกณฑ์ได้ปรับเพิ่มเงินหรือได้เงินเพิ่มด้วย มันเหมือนว่า ทำอะไรไว้ก่อนหน้าเนี่ย มันจะงอกงาม มันจะเติบโต รวมไปถึงเรื่องของธุรกิจ ทำธุรกิจ ทำกิจการช่วงเนี้ย ถือว่าเห็นผล งอกงาม งอกเงย เป็นชิ้นเป็นอัน เพราะฉะนั้นความหมายดี ทำนายว่าดวงดี ทั้งเรื่องงาน ทั้งเรื่องธุรกิจ เพราะว่า มันดูเข้าที่เข้าทาง มันดูเป็นไปในสิ่งที่เราต้องการ มันไม่ใช่ว่าเป็นไปในสิ่งที่มันต้องเป็นนะ มันเป็นไปในสิ่งที่เราต้องการ นี่คือข้อดี แล้วไพ่ความรักช่วงเนี้ยโดดเด่นโดยเฉพาะคนโสด เดอะสตาร์ ดวงชะตาฟ้าเปิด เสน่ห์แรง ออร่าแรง การเริ่มต้นความรัก การสานความสัมพันธ์ คนโสดเนี่ยมีโอกาสได้เจอรักแรกพบ แล้วค่อยๆเรียนรู้ แล้วค่อยๆพัฒนา ส่วนคนมีคู่ คนมีคู่ช่วงเนี้ย มองว่าควรมีเหตุ ควรมีเหตุมีผลนะ ทำอะไรใดๆก็ตามแต่เห็นไหม เหตุและผล การเป็นผู้ให้ที่ดี การเป็นผู้รับที่ดี ไพ่เนี่ยโชคดีอย่างหนึ่งก็คือไม่มีอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้อง แสดงว่าความรักในสัปดาห์นี้ก็ยังราบรื่น ใครอยากจะคุย อยากจะเคลียร์ อยากจะกลับมาเริ่มต้นสิ่งใหม่ เริ่มได้ ทำได้ ไม่มีปัญหา เรื่องของการเงิน จริงๆการเงินมองว่าดี โดยเฉพาะเรื่องของการลงทุน การต่อยอด การขยับขยาย ถือว่าความหมายเป็นบวก จริงๆเนี่ยการเงินระวังอย่างเดียว ระวังอย่างเดียวเห็นไหม คนมาขอยืมตังค์ มันจะมีเรื่องของคน เดือดร้อนติดขัดแบกหน้ามาหาคุณ อันนี้แล้วแต่นะ อยากช่วยก็ช่วย ดวงก็ไม่ได้ว่าถูกหลอกถูกโกงนะ ส่วนกรณีที่จะยื่นกู้หรือทำธุรกิจธุรกรรม อยากขยับขยาย อยากได้อะไรใดๆเพิ่ม ก็มีโอกาสได้ มีโอกาสทำ มีโอกาสสำเร็จ โชคลาภก็ค่อนข้างโดดเด่น เพราะฉะนั้นเนี่ย คนวันพุธในสัปดาห์นี้มีแต่พลังบวก เพราะฉะนั้นกดไลค์กดแชร์ ส่งต่อพลังงาน ไพ่ดีก็ขออวยพรให้มีแต่สิ่งดีๆ การเริ่มต้นสิ่งใหม่งานใหม่สิ่งที่หวังตั้งใจ รักครั้งใหม่โอกาสใหม่ๆ โชคลาภก็มานะ โชคลาภก็มานะ เลขเด่นเลขมงคล หนึ่งหกหกหนึ่ง ช่วงนี้แก้เคล็ด แก้เคล็ดนะ นะ ให้บูชาสามพระอรหันต์เสริมดวง ดวงดีแล้วนะ เสริมอีก พระศิวลี พระอุปคุต พระสังกัจจาย สามพระอรหันต์บันดาลโชคลาภ ช่วยในเรื่องของโชคลาภและเงินทอง แล้วช่วงเนี้ยต้องทำทานบ่อยๆ เพราะมันมีไพ่ขอทานขึ้น เห็นไหม ยิ่งให้ยิ่งได้ ใครอยากรวย ใครอยากถูกหวยช่วงเนี้ยทำทานบ่อยๆ ไม่จำเป็นต้องเป็นเงินนะ ของเก่าๆเอาไปบริจาคก็ได้บุญเช่นกัน สามพระอรหันต์สามองค์ หนึ่งตลับ สองร้อยสามสิบเก้า บาท ส่งฟรีไม่มีเก็บปลายทาง ต้องย้ำนะว่าไม่มีเก็บปลายทาง ส่วนเรื่องของสุขภาพ สุขภาพมองว่าไม่ได้แย่นะ สุขภาพไม่ได้แย่ แต่ช่วงเนี้ยบางทีแดดแรง ระวังเรื่องของผิวหนัง ระวังเรื่องของอาการแพ้ ใครจะใช้อะไรเกี่ยวกับโลชั่นหรือกับพวกเครื่องสำอางช่วงเนี้ยต้องระวังให้ดี ทำบุญบอกไปแล้ว วิธีเสริมดวงบอกไปแล้ว ที่เหลืออย่าลืมก่อนสิ้นเดือนนี้นะ ควรจะนะคะ วางแผนชีวิตแล้วตั้งเป้าหมาย ใครอยากวางแผนชีวิตกับอาจารย์ ทักแชทมาดูดวงด้วยกันได้ ใครอยากวางแผนการเงิน ทักมาได้ ใครอยากจะร่วมทำบุญวันที่แปดนะฮะ แปดเก้า มิถุนายน มีบวชนาคหมู่ที่วัดบ้านเกิดของอาจารย์ ใครอยากร่วมบุญร่วมกุศลกัน ทำบุญได้ เขาให้นาคยากจนบวชฟรี เราก็ได้บุญไปด้วยนะ ร่วมสมทบทุนได้ ทักแชท TikTok มาได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ